พระธรรมฟิลิปปีบทที่1ข้อที่6กล่าวว่า ข้าพเจ้าแน่ใจอย่างนี้ว่าพระองค์ผู้ทรงเริ่มต้นการดีไว้ในพวกท่านจะทรงทำให้สำเร็จจนถึงวันแห่งพระเยซูคริสต์ ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงเริ่มต้นการดีทุกอย่างจนถึงวันนี้ที่ผ่านมาถึง14ปีโดยพระคุณความรักพระเมตตากรุณาของพระองค์และเหนือสิ่งอื่นสิ่งใด ด้วยการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำให้14ปีของการก้าวเดินของคริสตจักรบ้านพลังรักจึงเต็มเปี่ยมไปด้วยความชื่นชมยินดีที่เต็มล้นภายในชีวิตของพี่น้องทุกคน ขอบคุณพระเจ้าที่ประทานพี่น้องให้มาอยู่ที่นี่เพื่อร่วมปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าร่วมกัน และผูกพันเราไว้ด้วยกันตามค่านิยมที่ได้ยึดไว้จนถึงทุกวันนี้ นั่นคือ รักเป็นหนึ่ง เพราะพระเจ้าทรงเป็นความรักและเพราะพระองค์ทรงรักเราก่อน โดยการให้พระเยซูสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อไถ่ชีวิตของเราซึ่งเป็นการสำแดงความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุด พระเจ้าไม่เพียงรักเรา แต่พระองค์ยังสอนให้เรารักซึ่งกันและกัน และความรักจากพระเจ้านี่เองเป็นแรงผลักดันให้พี่น้องร่วมใจกันรับใช้พระเจ้ามีความปรารถนาที่จะให้ผู้อื่นได้รับความรอดเช่นเดียวกับเรา พึ่งพระคำ เราไม่อาจปฏิเสธได้ว่าการดำเนินชีวิตคริสเตียนเราต้องพบเจอกับปัญหามากมายหลายด้าน ทั้งปัญหาการงาน ปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาครอบครัว และความไม่เข้าใจกันของคนรอบข้าง แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องท่องให้ขึ้นใจไว้ คือพระคำของพระเจ้า ที่จะเป็นเกราะป้องกันความคิดและพฤติกรรมให้อยู่ในทางของพระองค์ ดังที่พระเจ้าบอกเราว่า เพราะว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นมีชีวิต และทรงพลานุภาพอยู่เสมอ คมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆ แทงทะลุกระทั่งจิตและวิญญาณ ตลอดข้อกระดูกและไขในกระดูก และสามารถวินิจฉัยความคิดและความมุ่งหมายในใจด้วย ทำพันธกิจ พระเยซูคริสต์ได้ทรงทำพันธกิจของพระองค์ในช่วง3 ปี ก่อนที่พระองค์จะถูกตรึงบนกางเขน คริสตจักรบ้านพลังรักก็เช่นกัน เรายังคงเดินตามพันธกิจที่พระเยซูทรงทำเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการประกาศข่าวประเสริฐ การสร้างสาวก การเยี่ยมเยียนสมาชิก การเลี้ยงดูลูกแกะของพระเจ้าในการจับกลุ่มพี่เลี้ยงน้องเลี้ยง เพื่อให้สมาชิกได้ใช้เวลาด้วยกันในการศึกษาพระคำ การหนุนจิตชูใจซึ่งกันและกัน การอธิษฐานเผื่อกันและกัน ร่วมนิมิต นิมิตหรือวิสัยทัศน์ที่เราจะเดินไปด้วยกันนั้น เราจำเป็นต้องมีภาพของคริสตจักรไปในทางเดียวกัน นั่นคือการประกาศข่าวประเสริฐให้คนไทยมาถึงความรอด โดยเฉพาะชุมชนที่อยู่รอบๆคริสตจักรของเรา ซึ่งมีมากกว่า 30 หมู่บ้าน เรามีนิมิตร่วมกันที่จะนำคนมาถึงความรอด โดยการประกาศปลดปล่อย และนำประชาชนในย่านนี้มารู้จักกับพระเจ้า ดังที่พระธรรมยอห์นบทที่ 4 ข้อที่ 35 ถึง 36 กล่าวว่า ส่วนเราบอกพวกท่านว่า เงยหน้าดูนาเถิด ทุ่งนาเหลืองอร่าม และถึงเวลาเกี่ยวแล้ว คนเกี่ยวกำลังได้รับค่าจ้าง และกำลังรวบรวมพืชผลไว้สำหรับชีวิตนิรันดร์ เพื่อทั้งคนหว่านและคนเกี่ยวจะได้ชื่นชมยินดีด้วยกัน งานรับใช้ เมื่อเรามีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มีนิมิตร่วมกัน เราจะสามารถจูงมือร่วมกันรับใช้พระเจ้า ทั้งในและนอกคริสตจักรได้ด้วยความเข้มแข็งและกล้าหาญ และพระเจ้าจะทรงประทานบำเหน็จแก่ผู้ที่รับใช้พระองค์อย่างครบบริบูรณ์แน่นอน นอกจากนี้เรายังมีมูลนิธิบ้านพลังรักที่ยังคงทำพันธกิจในการสร้างความสัมพันธ์กับชุมชน อาทิเช่น การแจกของช่วยเหลือผู้ทุกข์ยาก โครงการสอนให้กับเด็กๆในชุมชน ทั้งชั้นเรียนภาษาไทยและชั้นเรียนภาษาอังกฤษ สำหรับเด็กที่มีอายุตั้งแต่ 5 ปีขึ้นไป จนถึงอายุ 13 ปี และในอนาคตอันใกล้เรายังมีโครงการต่างๆเพิ่มขึ้นเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการนำความรักของพระเยซูไปสู่ชุมชน เพื่อให้คริสตจักรกับชุมชนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันคริสตจักรบ้านพลังรักได้ก้าวเข้าสู่ปีที่ 15 ด้วยการทรงนำของพระเจ้าผ่านผู้รับใช้และสมาชิกทุกคน เราขอบคุณศิษยาภิบาล ผู้รับใช้เต็มเวลาที่ถวายตัวรับใช้ดูแลพี่น้องอย่างทุ่มเท เราขอบคุณผู้นำหลายๆท่านที่มีของประทานในฝ่ายวิญญาณด้านต่างๆได้ใช้ของประทานร่วมกันขับเคลื่อนคริสตจักรบ้านพลังรักให้ไปในทิศทางที่ถูกต้องสอดคล้องกับพระวจนะของพระเจ้า เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับพี่น้องฆราวาสทั้งวัยรุ่นวัยทำงานที่ทุ่มเท สละเวลาปฏิบัติงานทุกอย่างด้วยความยินดี มีส่วนสนับสนุนงานต่างๆอย่างขยันขันแข็ง เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับพี่น้อง สมาชิกทุกท่านที่กำลังเติบโต กำลังเรียนรู้ และพัฒนาตนเองเพื่อเป็นสาวกแท้ของพระเยซูคริสต์ เราขอบคุณพี่น้องที่ร่วมปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าจนถึงทุกวันนี้ ขอพี่น้องอธิษฐานเผื่อการก้าวไปสู่ปีที่ 15 ของคริสตจักรบ้านพลังรัก ที่เราจะเห็นอาคารคริสตจักรหลังใหม่เกิดขึ้น บนเนื้อที่ประมาณ 300 ตารางวา เพื่ออาคารนี้จะเป็นอนุสรณ์และเป็นสถานที่นำพระพรมาถึงประชากรที่อาศัยอยู่ในละแวกพื้นที่สุขภิบาล 5 จตุโชติ สายไหม และพื้นที่ใกล้เคียง เราสัญญาว่าคริสตจักรบ้านพลังรักยังคงรับใช้พระเจ้าตามของประทานที่พระเจ้าประทานให้กับเราทุกคนอย่างแข็งขัน และเราจะไม่ปล่อยมือจากการรับใช้ เพื่อตอบแทนความรักของพระเจ้าที่มีต่อคริสตจักรบ้านพลังรักและพระพรที่มีมาถึงตลอด 14 ปี และไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการถวายตัวของเรารับใช้พระเจ้าตามข้อพระคัมภีร์ในโรมบทที่ 12 ข้อที่ 1 ดังนั้นพี่น้องทั้งหลาย โดยเห็นแก่ความเมตตากรุณาของพระเจ้า ข้าพเจ้าจึงวิงวอนท่านทั้งหลายให้ถวายตัวของท่านแด่พระองค์ เพื่อเป็นเครื่องบูชาอันบริสุทธิ์ที่มีชีวิตและเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าซึ่งเป็นการนมัสการโดยวิญญาณจิตของท่าน